สวัสดีค่ะ คลิปนี้เป็นคลิป Journal with me กับสมุด Hobonichi สี่เล่ม สี่ สไตล์ของเรานะคะ ไปดูกันค่ะว่าเราจะใช้เขียนอะไรบ้าง เล่มแรกเป็น Hobonichi Planner ค่ะ เป็นสมุด One Day One Page เหมือนกันนะคะ แต่ว่าเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษค่ะ เล่มนี้เราตั้งใจเขียน Gratitude Journal นะคะ ปกติเนี่ยเราก็จะเขียนกรุบกริบแทรกอยู่ในสมุดที่เขียนทุกวันอยู่แล้วนะคะ ที่ผ่านมา แต่ปีนี้อยากจะแยกออกมาให้ชัดเจนนะคะว่าแต่ละวันเรามีเรื่องอะไรที่ควรขอบคุณบ้างนะคะ เป็นการฝึกให้เราคิดบวกได้อีกทางหนึ่งค่ะ เราตั้งใจจะเขียนขอบคุณอย่างน้อยวันละสามอย่างค่ะ อาจจะเป็นการขอบคุณสิ่งที่มีอยู่แล้ว ขอบคุณตัวเองก็ได้นะคะ ที่เราได้ทำสิ่งดีๆทั้งต่อเราเองแล้วก็คนอื่นนะคะ ในการเขียนเนี่ยเราก็จะพยายามใช้คำบวกๆให้มากๆเลยนะคะ เพื่อสะสมคำดีๆประโยคดีๆค่ะ ต่อไปเป็นสมุดสุดเลิฟของเราค่ะ โฮโบ ห้า ปี ปีนี้เป็นปีสุดท้ายแล้วนะคะ เราใช้มาตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด ปีนี้ สองพันยี่สิบสอง ก็ครบ ห้า ปีพอดี ดูสภาพน้องก่อน น้องบวมเป่งมากเลย อันนี้แนะนำก่อนเลยนะคะ อย่าประมาทเรื่องการแปะรูป แปะวาชีนะ เราเตือนแล้ว คนใช้งานบางคนอ่ะ เขาแปะหนักมากเกินไปค่ะ สมุดระเบิดเลยจ้า น้องก็รับไม่ไหวนะคะคือถ้าตัวรูปอะมันหนาเกินไปอะค่ะ มันก็จะแบบไปทำให้ส่วนที่เย็บที่สันปกของสมุดอะมันมันรับไม่ได้อะค่ะ มันก็อาจจะแหกออกมาได้อะไรอย่างเงี้ย สำหรับเล่มนี้นะคะ เราใช้เขียนไฮไลท์ในแต่ละวันค่ะ เอาแบบสั้นๆกระชับกระชับนะคะ เพื่อเก็บไว้ไปขยายเขียนต่อในเล่มใหญ่ค่ะ แล้วก็เผื่อบางวันเนี่ยก็อาจจะหมดแรงเขียนเล่มใหญ่นะคะ อย่างน้อยก็ยังมีไฮไลท์ในเล่มนี้ไว้ แล้วค่อยไปขยายเขียนในเล่มใหญ่วันหลังได้ค่ะ มาที่ Hobo Weeks ค่ะ ตอนแรกกะว่าจะทำเป็น Bullet Journal ในเล่มนี้นะคะ แต่สุดท้ายก็ขอยุบเหลือแค่จดค่าใช้จ่ายกับ Habit Tracking พอค่ะ เล่มนี้เนี่ยเป็นเล่มที่เราพกติดตัวตลอดนะคะ เพราะว่าเผื่อว่านอกเหนือจากที่จดค่าใช้จ่ายทั่วๆไปแล้ว เราอาจจะอยากใช้จดไอเดียหรือว่า list รายการที่ต้องทำได้อีกนะคะ ก็จะเป็นแนวแบบ Daily Log อะไรประมาณนั้นนะคะ สำหรับ Hobo Weeks ในปีนี้นะคะ ที่เราใช้เนี่ยใช้ชื่อว่า สามหกห้า ค่ะ แล้วในเซ็ตของเล่มนี้เขาก็แถมสติกเกอร์ตกแต่งมาด้วย เราก็เลยเอามาติดเป็นแท็กของแต่ละเดือนนะคะ เพื่อเวลาเปิดหาเนี่ยก็จะได้หาได้ง่ายๆนะคะ ลืมบอกไปค่ะ เราถ่ายคลิปนี้ตั้งแต่วันที่หนึ่งมกรานะคะ ก็วันนี้วันที่ ยี่สิบสาม มกราแล้วก็ ยี่สิบ กว่าวันมาก็ค่อนข้างแตกต่างออกไปบ้างนะคะ ไว้เดี๋ยวจะมา wrap up ตอนสิ้นเดือนอีกทีว่าเป็นยังไงนะคะ ไหวไหมสี่เล่มนี้นะ จะเยอะไปหรือเปล่านะคะ มาค่ะ โฮโบเล่มที่สี่ น้องใหม่นะคะ แต่ตัวใหญ่มาก นั่นก็คือโฮโบคัสซินนั่นเองค่ะ เป็นขนาด เอ ห้า นะคะ ที่เราไม่เคยใช้มาก่อน ปีนี้กะลองดูว่าจะใช้ยังไงดี ก่อนหน้าที่จะเริ่มใช้นะคะ ก็พยายามดูคลิปต่างประเทศอยู่เหมือนกันค่ะ หาแนวทางว่าเออจะใช้ยังไงเนาะอะไรอย่างเงี้ย แต่ก็ยังรู้สึกว่ายังไม่ใช่ ตอนนี้ก็เลยใช้วิธีแบบเราเขียนมาแบบไหนก็เขียนไปแบบนั้นในแบบของเราดีกว่า ถ้าไปทำตามคนอื่นอ่ะ มันก็อาจจะไม่ใช่ตัวเรา แล้วสุดท้ายเล่มนี้อาจจะแบบ เอ่อ <laughs> ซุกอยู่ในลิ้นชักอะไรอย่างเงี้ย ไม่ได้เอามาใช้อีก ก็ไม่อยากให้เป็นแบบนั้นนะคะ แต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะไม่ลองอะไรใหม่ๆเนาะ ตอนนี้ระหว่างที่เขียนอยู่อ่ะ ก็ยังแอบดูชาวบ้านอยู่ค่ะ <laughs> อันไหนที่เหมาะกับเราก็เอามาใช้เสริมๆกันไปค่ะ เพราะฉะนั้นการเขียนโฮโบเล่มนี้ของเราก็คือเราเขียนไดอารี่ปกติเลยอะ เขียนแบบเหมือน journal ประจำวันอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มีแปะลงแปะรูป แปะฉลากตรงนั้นตรงนี้สมมติไปกินข้าวมา ก็ที่รองแก้วมาแปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ก็เป็นแนวเดิมๆที่เราเคยทำเพราะว่าเออมันก็สบายใจที่ได้เขียนอะ เราไม่จำเป็นที่จะต้องแบบ functional มากก็ได้ ไอไดอารี่ของเราอะเนาะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับส่วนนี้นะคะของ Hobo Cousin เนี่ยจะไม่เหมือนกับเล่มเล็กอะค่ะ ก็คือจะเป็นส่วนที่เพิ่มขึ้นมา เราขอเรียกเป็น weekly แล้วกันนะคะ เพราะว่าสองหน้ากลางออกมาปุ๊บเนี่ยมันก็จะมีตั้งแต่วันจันทร์จนถึงวันอาทิตย์ แล้วก็มีเวลากำกับ ซึ่งเราชอบมากเลย เราเขียนสนุกมากเลย คือเราก็เขียนไปง่ายๆเลยอะค่ะ ตามไทม์ไลน์ว่าแบบเออตื่นเจ็ดโมงไปทำงานกี่โมงอะไรเงี้ย ไล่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 มาทั้งวันก็เป็นเหมือนสรุปบล็อกสั้นๆในแต่ละวันอะง่ายๆดีอะค่ะ เขียนแล้วสนุกดีค่ะจบแล้วค่ะ โฮโบสี่เล่มของเรานะคะ ที่ตั้งใจว่าจะเขียนประมาณนี้ เดี๋ยวสิ้นเดือนมาดูกันอีกทีว่าเราจะรอดไหมกับโฮโบสี่เล่มนะฮะ ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย ยังไม่จบค่ะ มีงอกมาอีกเล่มนึงนั่นก็คือ Hobonichi Day Free ค่ะ ก็เป็นแบบใหม่อีกเล่มนะที่เราไม่เคยใช้ เราก็เลยเอามาวาดรูปทำการบ้านวาดเล่นบ่ายวันอาทิตย์ ตามครูหยอยสัตสีแห่งวาดสตูดิโอค่ะ ก็โอเคเลยนะ รับสีน้ำได้ดี แล้วก็เป็นแนวแบบ sketcher อะไรเงี้ย ก็ถือว่าเป็นสมุดขนาดกระทัดรัดที่ใช้วาดสีน้ำได้แบบไม่ขี้เหร่เลยอะค่ะ เพราะว่ากระดาษเขาดีจริงๆ ก็โอเคค่ะ จบจริงแล้วไว้พบกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย